ต่อเข้าแถวเรียน ฝึกเขียนครูสอนฟูฟูง่วงนอน หลับต่อได้ไหม ไปหน้าต่อไปแล้วนะ นี่ นั่งเพียงโงหนุย
เห็นดอกไม้หรอ
โยเก
เห็น
ด้วย
ดอกไม้หรอเอ๊ะ
ตัว
อ่าบาลับนั่นกะมึนๆเลย
เอ ง
เห็นโดนเจ็บเจ็บเจ็
เจ็บหลับหัวหาย
บ มันไม่นี่เจ็บ
ดังโป๊ะ
เจ็
ขึ้น
บ
นั่นกะบาลับเลยหัวตุ๊บเจ็บเลยเนาะ
มา สะดุ้งลืมตา มองหาคุณครู
แม่ดูแม่ดูเลย
อืม นี่วันนี้เด็กๆมีหนังสือมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ของน้องรักเป็นเรื่องของ
แม่แม่เออ
แมวเหมียวเจ้าทานกับการให้ไม่รู้จบนะของพี่รักกันเป็น
ฟูฟูไม่อยากนอน
ฟูฟูไม่อยากนอนเดี๋ยวพี่กันจะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะคะและให้น้องปันรักฟังด้วยวันนี้อ่านเรื่องฟูฟูไม่อยากนอนก่อนนะคะ โอเคค่ะ
โอ้ยสี่โมงครึ่งแล้วว่ะ
อย่างเหรอ
ได้วันหรอ
ฟันหล่อทำไมถึงฟันหล่อกระต่าย
พ่อหนาวได้วันหรอ
โอ้กระต่ายมันไม่ยอมแปรงฟันมันก็ ไฟ
อ๋อตรงนี้อีก ตอนเข้า ต่อเข้าแถวเรียน ฝึกเขียนครูสอนฟูฟูง่วงนอน หลับต่อได้ไหม ไปหน้าต่อไปแล้วนะ นี่ นั่งเพียงโงหนุย
เห็นดอกไม้หรอ
โยเก
เห็น
ด้วย
ดอกไม้หรอเอ๊ะ
ตัว
อ่าบาลับนั่นกะมึนๆเลย
เอง
เห็นโดนเจ็บเจ็บเจ็
เจ็บหลับหัวหาย
บ มันไม่นี่
ดังโป๊ะ
เจ็บ เจ็
ขึ้น
บ
นั่นกะบาลับเลยหัวตุ๊บเจ็บเลยเนาะ
มา สะดุ้งลืมตา มองหาคุณครู
แม่ดูแม่ดูเลย
อืม
เพื่อนเพื่อนหัวเราะ เกาแข ฟูฟูแก่น้อยหน้ายู่ นั่งคู่
เรื่องเหรอ
สะ ซ่อน
เรียนเรียน
ซ่อนตัว
เอ๊ะ
คุณครูมา
พี่กันฟังน้องก่อน
เรียนไม่เล่นหรอ
อ่าเพื่อนเพื่อนหัวเราะใช่เพื่อนเพื่อนหัวเราะใส่เลยหัวเป็นแผลใช่ไหม มัวแต่ง่วงนอนในห้องเรียน
เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังในนี้นะ คุณครูมาหาฟูฟูรีบแล้ว ใจเต้นระแวง
คุณ
ไหนคุณครู
เพราะกลัวครูตี
คุณ จุน
นี่ไงคุณครูหมี
คุณครูหมี อ่าคุณครูหมี
คุณครูหมีแล้วก็มีนักเรียนกระต่ายมีนักเรียนเป็ด
คุณลุงมิจิ
<laughs> เออคุณครูตีปั๊บปั๊บเลยนะเด็กๆแบบตั้งใจเรียนมันก็
เป็นอะไรนักนี้
เห็นโดย
ฟูฟูเด็กด
เจ็บเจี ยันยังไง
ตอนนี้ไปไหน
อ่ะ
ฟูฟูหน้าหงอย เสียงอ่อยเสียใจ ผมนอนดึกไป ทำให้ง่วงนอน
เห็นไหมนอนดึกไม่ดีนะคะไปโรงเรียนแล้วง่วงนอนเลยใช่ไหมคะ
นอนดึกไม่ดี อ่านยังเลย
อ่า
คุณ ครูเสียงหวาน บอก เขาสั่งนอน
คุณนาย
เอ๊ะควรจะต้องรับเอนะ
เราควรพักผ่อน เข้านอนตรงเวลา
นะต้องนอนตรงเวลาด้วยนะคะเด็กดี
จะได้สดใส ไม่ผูก กายา แข็งแรงวิ่งเรา
เริงร่า
เริงร่า เพราะว่าได้นอ
นี่เด็กดีต้องนอนหลับให้เพียงพอนะคะ
น ฟูฟูเรียนรู้ ทำตามครูสอน ถึงเวลานอน รีบพักผ่อนเลย
เนี่ยเก่งจังเลยพี่อาการอ่านให้จบละอีกเล่มนึงคะอีกเล่มเรื่องอะไร
เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง
ไม่ จิยามิจิ
นี่มันจะมีหลายเล่มให้เราเลือกอ่าน
<laughs> โอ้เหลือเล่มไหนอยากได้เล่มไหนอีก
อยากได้เล่มนี้
เล่มอะไรลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบเลย
จีจี
นอนนอนได้อะไรมันหรอ
จ
อ๋อน้องอยากได้กระต่ายฟันหลอเหรอ อ่าเดี๋ยวไปหาซื้อเนาะ อ่ามีหลายเซตเลยมีกระต่ายฟันหลอแล้วอะไรนะพี่กันอ่านลูกหมูอะไรนี่
มอมแมมตัวเหม็น
ยายเหม็นเหม็นเหม็นไม่ยอมอาบน้ำใช่ไหม
โจ ดีโด
<laughs>
G C G
จิตลิศ
จิตลิดอยากโต
แม่
แล้วก็มีฟูฟูอยากนอนฟูฟูไม่อยากนอนที่เราอ่านไป
คน คน เออฟูฟูไม่อยากนอนที่เราอ่านไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็อันนี้ปิดไว้ แล้วก็อันนี้
แต่
โยโย่ไปโรงเรียน
เออ นี
โยโย่ไปโรงเรียนนะคะ
่
ชื่อเหมือนโยโย่ของเล่นเลย
ใช่ เด็กๆชอบอ่านหนังสือมากเลย
เด็ก เด็กดีต้องพักผ่อนให้เพียงพอเข้านอนแต่ หัวค่ำ
ถูกต้องค่ะ อืม เยี่ยมมากๆเลย วันนี้เด็กๆมาแนะนำหนังสือให้เพื่อนๆได้อ่านใช่ไหมคะ ของพี่กันเป็นเรื่องอะไรนะ
เป็นเรื่องฟูฟูไม่อยากนอน
ไหนโชว์หน่อยคะ ไหน
นี่
อ่า ฟูฟูไม่อยากนอน ส่วนของน้องปันลักล่ะ ของน้องปันลักเป็นเรื่องอะไรคะ
เป็นเรื่องแม่ค่ะ
อ๋อ เป็นน้องเหมียวค่ะ
มีหนังสือให้แนะนำให้ห้าเล่มเลย
โอ้ มีมีอีกห้าเล่มเลยนะคะ อ้าว โอ้ โนโน อ่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาอ่านนิทานให้เพื่อนเสร็จแล้ว ขอฝาก
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคลิปช่อง YouTube รักกันมารักด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย